เผ็ดมันบันเทิง เผ็ดมันบันเทิงวันนี้ ชวดไกล่เกลี่ย รัศมีแขมดดำ มาตามนัดศาลฟ้องหมิ่นประมาท แต่ไร้เงาไฮโซแชมป์ เคลลี่ ธนะพัฒน์แจงรักสาวคนใหม่ เพราะขยันตั้งใจทำงาน ถึงเวลาคืนจอแก้ว เอ๊ะ-อิศริยา คัมแบ็กละครในรอบ สิบ ปี แท็กทีมเคลลี่หยาดอินดี้ ลุยเวิร์กช็อปเลือดกากี พบกับความเผ็ดมันวันนี้กับแอนนาและจ๊ะจ๋า พริมรตาใน เผ็ดมันบันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเผ็ดมันบันเท
เผ็ดมัน บันเทิิง
งนี่เธอช็อกท่าเต้นฉันเหรอ
ใช่
ฉันเห็นเธอเหลือบมองอยู่นะ
พอหันไปเหลือบมาปุ๊บ อุ๊ยแต่ ไม่ได้ช็อกท่าเต้น
ยังไงเล่า
ช็อกหุ่น
ทำไมฉันดูดีขึ้นมา
เนี่ยพี่แอนนาไปทำอะไรมาทำไมดูแลปีนี้เป็นคนที่ คือมีการเปลี่ยนแปลงเห็นชัดมากว่าพยายามที่จะเหรอ
หมอดู หมอดูบอกว่าปีนี้ให้พยายามดูแลตัวเองมากๆแล้วจะดูดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ไม่ต้องหมอดูบอกหรอกเจ้าจ๋าก็บอกได้
หรอ
เพราะว่าพี่แอนนาเนี่ยปีนี้คือรู้สึกดูแลสุขภาพมากขึ้น ไปออกกำลังกายมาใช่ไหมเพราะว่าหุ่นดีขึ้น
ไม่มีจะกิน
โอเคจอ
ปีที่แล้วแต่ปีนี้เริ่มดีขึ้นแล้วปีนี้เริ่มรวยแล้ว
จอบอ <laughs> อุ๊ย
นะฮะอ่ะ
รวยเหรอ
มาข่าวแรกคุณผู้ชมค่ะเชื่อหรือไม่ว่าเป็นมหากาพย์ยาวนานเหลือเกินกับข่าวข่าวนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่
นี่เชื่อไหมว่าเมื่อวานนี้นะฮะมีการไต่สวนเขามีการเรียกกันไปขึ้นศาล
ใช่ เรียกกันมาขึ้นศาลที่
นะฮะแต่มีหนึ่งบุคคลไม่มาตามนัดศาล
ก็คือนัดแล้วก็ไม่มา
นะฮะ จำคดีปีหกสามได้ไหมตอนที่รัศมีแขนะฮะถูกไฮโซแชมป์นะฮะทำร้ายร่างกายในผับพัทยา
ค่ะ
นะฮะตอนนั้นนะเขาก็มีการฟ้องร้องกันส่วนรัศมีแขนะฮะก็ฟ้องไฮโซแชมป์ในข้อหาทำร้ายร่างกายไฮโซแชมป์ก็ฟ้องรัศมีแขคือต่างคนต่างฟ้อง
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเมื่อวานนี้ค่ะนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จะต้องมีการนัดไกล่เกลี่ย
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ไกล่เกลี่ยในครั้งนี้เนี่ยเกิดจาก เหตุการณ์นั้นแหละที่ที่รัศมีแขแถลงข่าวโดนทำร้าย
คือคดีแบบนี้ปกติแล้วมันไกล่เกลี่ยกันได้มันเป็นสามารถตกลงคุยกันได้เมื่อวานนี้ก็มีพี่มดดำไปด้วยเมื่อวานก็เจอพี่มดดำ
ใช่ ค่ะ ค่ะ มันมีสองสองประเด็นนะ
นะฮะ
ประเด็นแรกคือถูกไฮโซแซมเออไฮโซแซม
ไฮโซแชมป์นะฮะ
รัศมีแขเนี่ยฟ้องไฮโซแชมป์ข้อหาทำร้ายร่างกาย
ใช่ค่ะ
ไฮโซแชมป์ฟ้องรัศมีแขกลับข้อหาหมิ่นประมาท
ใช่ต่างคนต่างฟ้องคดีต่างกัน
ซึ่งเหตุการณ์ ซึ่งเหตุ ใช่ค่ะ เหตุการณ์ที่เขาฟ้องกันเนี่ยเพราะว่ารัศมีแข กับพี่มดดำมีการมีการโฟนอินกันอยู่ในรายการวิดีโอคอล
เอาจริงๆแล้วพี่มดแทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรอกแต่ว่าประเด็นคือพูดในรายการแล้วพูดพลาดไปหน่อย
ใช่ก็พูดว่ามีการเอาขวดเนี่ยไปไปทุบที่หน้า
แต่จริงๆแล้วคือเอาแก้วปลา
ไรแก้วปาที่หน้าซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยบอกเอ่อทางไฮโซแชมป์บอกว่าไม่ได้เอาไม่ได้เอามาโดนที่หน้าแค่ปา
ใช
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยถือว่าหมิ่นประมาทก็เลยมีการฟ้อง
่ พี่มดก็เลยเข้าไปด้วยนะฮะ
ไปด้วยทีนี้ก็ศาลก็บอกว่าคดีแบบนี้เนี่ย ไกล่เกลี่ยจะดีที่สุด
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการไกล่เกลี่ยในครั้งนี้นะฮะต้องมีเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์นะฮะครั้งแล้วแต่คราวนี้ทนายของทางไฮโซแชมป์นะขอเลื่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลื่อนมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยกลายมาเป็นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันที่ศาลท่านเลื่อนเนี่ยค่ะก็กำชับเลยว่าอยากให้ทุกคนมาเพื่อให้มีการแบบไกล่เกลี่ยกันให้จบเพราะคดีนี้มันคุยกันได้ แต่ท้ายที่สุดค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานก็ไปดูไม่มา ไม่เจอ
พี่มดเขาก็บ่นนะ
และขอเลื่อนอีก
พี่มดก็บ่นนะบอกว่าอย่าทำแบบนี้บ่อย คือแก แกเป็นคนไม่ชอบขึ้นศาลเมื่อวานนี้เจอก็ถามพี่มดพี่มดหรือยังไงต่อล่ะแม่แกก็บอกว่า กูไม่ชอบขึ้นศาลเลยแอนนาแล้วดูสิกูต้องมารอเนี่ย
แล้วก็ไม่มาก็คือมัน
แล้วก็ไม่มาแล้วจะทำแบบนี้ทำไมถาไม่มาก็บอกตั้งแต่แรกจะได้ไม่มาแจ้งมาก่อนจะได้รู้ว่าไม่มา
เสียเว้ลาเนาะ เออ จะได้เอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่น่
ใช อ่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
นะคะ ค่ะ
เรารู้สึกภูมิใจในตัวเราเอง แบบ ตั้งแต่เรา โตขึ้นมาเราไปเรียนอยู่ต่างประเทศ การศึกษาทุกอย่างที่เราได้รับ มันบ่มให้มองตัวเราเองว่า เราเป็นคนที่เป็นคนที่คู่ควรที่อยู่ในสังคม เราทำตามทุกอย่าง ตามที่กฎหมาย ได้ระบุไว้เราทำหน้าที่ของเราแม้กระทั่งตัวเราจะโดนฟ้องร้องเองก็ตามแต่เราก็มาเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์เพราะนั่นมันคือหน้าที่ของเราเพราะสำหรับแขแล้วทำผิดหรือว่าทำถูก ทุกคนต้องรับผิดชอบในตรงนั้นด้วย
กับพี่มดดำวันนี้ได้คุยกันยังไงบ้างครับ
อืม ก็ได้คุยกันฮะแล้วที่เหลือก็ก็ให้เป็นหน้าที่ของทนายหมดเราต่างฝ่ายก็ต่างคุยกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ย เราทำหน้าที่ของเราในส่วนที่ควรจะเป็นศาลเรียกเราก็มาแล้วเดี๋ยวข้างหน้าต่อไปจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวก็ ให้เป็นเขาเรียกว่า
ตามกระบวนการตามกฎหมาย
ตามกระบวนการไปถามว่ากลัวไหมกลัว มีประมาทมีนอนไม่หลับ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วยิ่งคดีที่ เขามาทำร้ายร่างกายแขแล้วด้วย เวลาเรา flashback กลับไปเรานึกถึงเอาจริงๆนะชีวิตมันแบบมันถามว่า โอ๊ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นวะทำไมมันต้องเกิดขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ได้โอเคแต่ถามว่าย้อนกลับกันแขรู้สึกยังไงแขรู้สึกว่าแขมองเห็นมูลค่าในตัวแขมูลค่าของตัวแขคืออะไร กว่าแขจะโตมา แขโตมากับเงิน Swedish crown นะฮะที่แม่เลี้ยงนะฮะไม่ได้เงินไทยต้องคูณสี่นะฮะนั่นคือมูลค่าแต่มูลค่าที่สำคัญที่สุดของแขก็คือ ความรักที่แขได้จากสามีความรักที่แขได้จากหลานจากคนรอบข้างที่รักเราอ่ะใครตีมูลค่าเป็นจำนวนเงินได้บ้างอะ เออแล้วเราต้องมาเสียเวลากับอะไรอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นแขบอกเลยยิ่งยื้อ ตัวเลขของแขยิ่งขึ้น เราก็ อยู่ในประเทศที่มีกฎหมายฮะ แล้วกฎหมายก็คุ้มครองสิทธิ์ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยกับสิ่งที่แขสูญเสียไปคนบอกว่าโอเค หน้าแขอาจจะไม่เป็นอะไรตอนนี้ด้วยระยะเวลาที่มันรักษาหาย แต่ว่าความรู้สึกของแขข้างในล่ะใครรักษาได้บ้างอะ อันนี้แหละฮะที่มันมันมีมูลค่ามากที่สุด
โอ้ชัดเจน
ถ้าฟังสรุปจากพี่แขพูดนะฮะน่าจะเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติมเพราะว่ายิ่งยื้อไปเนี่ยเขาก็บอกเขาเสียเวลา
ค่ะ คือ ใช่แขเนี่ยกำลังพูดถึงสองประเด็นประเด็นแรกคือที่นัดกันว่าวันนี้จะมาไกล่เกลี่ยคือแขเป็นจำเลย
ค่ะ ค่ะ
ไฮโซแชมป์เป็นโจทก์ ไม่มาถ้าศาลบอกว่าถ้าครั้งหน้าคุณไม่มาอีกคดีนี้ยกฟ้องคือจำหน่ายไปเลยนะคดีแรกส่วนคดีที่แขกำลังพูดถึงเรื่องของมูลค่าเงินสวีดิชการตัวเงินยิ่งยื้อยิ่งเพิ่มคือ
ค่ะ คือคดี
ทำลายร่างกาย
ทำร้ายร่างกาย
ที่ศาลนัดมาไกล่เกลี่ยเหมือนกันถ้าไม่มายิ่งช้ายิ่งอะไรนู่นนี่
นะฮะ
ค่าที่จะต้องชดเชยต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น
แต่เราว่ารอบหน้าไฮโซแชมป์น่าจะมานะ
เพราะทำไม
เห็นข่าวบอกว่าตอนนี้ไฮโซแชมป์มันอยู่ต่างประเทศไม่รู้จริงหรือเปล่า
อ๋อ
นะฮะก็ต้องรอดูต่อไปแต่เราว่ามาแหละ
สิบหกมีนา
สิบหกมีนาลองดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องราวของพี่ชายดิฉันบ้างค่ะพี่เคลลี่นะฮะล่าสุดนะฮะรักสาวคนใหม่นะฮะเขาแล้วขยันด้วยนะตั้งใจทำงานด้วย
ใช่ค่ะ อุ้ย ใช่
นะ
พี่เคลลี่นี่
นี่เมาด้วยนะวงในเมาอันนี้เมาได้ไหม
<laughs> ว่าไงคะ
เราบอกว่าตอนนี้พี่เคลลี่เนี่ยคือแบบ เขาเรียกว่าเป็นหนุ่มคลั่งรักคนหนึ่งเลยนะ จริงๆคือเรียกว่าคุณพี่พลอยเนี่ย
ยังไงยังไง อุ้ย
พี่พลอยเนี่ยเขาจะปิด ไอ จี ไว้เป็นส่วนตัวคือพี่พลอยไพลินนะฮะเขาจะปิด
เป็น private ค่ะ
private ไว้ซึ่งพี่พลอยเนี่ยตอนแรกเราไม่รู้ใช่ไหมเขาเป็นเขาเป็นใครมาจากไหน
ค่ะ
คือไปสืบมาแล้วนะฮะพี่พลอยคือดีกรีผู้บริหาร แล้วบอกได้เลยว่าเธอเป็นคนที่ทำงานเก่งมากเป็น
ค่ะ
working woman คนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
และเป็นผู้หญิงที่ strong ในเรื่องของแบบโปรไฟล์อ่ะเข้าใจใช่ปะดังนั้นน่ะพอคบหาดูใจไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะทางฝั่งพี่เคลลี่เองเนี่ยก็คือมั่นใจ
ค่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เธอเธอเธอเชื่อไหมเขามั่นใจ
มั่นใจขนาดไหน
ก็มั่นใจถึงขั้นที่ว่าถ้าแต่งได้จะคงแต่งแหละ
เฮ้ย
แรงไหมล่ะ นะฮะ
โอ้ยอกหัก
ล่าสุดค่ะพี่เคลลี่ออกมายอมรับนะฮะว่าคุยกับสาวคนนี้อยู่นะฮะหลังกับลงหลังจากที่ลงรูปคู่กันถี่มากแล้วก็ลงสตอรี่
ค่ะ
ไอ จี บ่อยเวลาที่ไปงานต่างๆนะฮะแล้วพี่เคลลี่เองก็บอกว่าเปลี่ยนจากตัวเองเนี่ยที่เป็นคนตื่นสายก็รีบตื่นเช้าเพื่อที่จะได้มานั่งดื่มกาแฟกับพี่พลอย
น่ารักมาก ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่พี่พลอยจะไปทำงาน
ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวไปฟังจากพี่เคลลี่ดีกว่าว่าเปิดตัวแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ดีครับก็มีทั้งเพื่อนๆในวงการทั้งแฟนคลับหลายๆคนก็ได้คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ได้คอมเมนต์มาเชียร์บ้างก็ก็น่ารักครับก็ก็ต้องขอบคุณนะครับก็ดีใจคือบอกว่าก็ไม่ได้เป็นการว่าจะไปเปิดตัวนะครับแต่ เวลาอย่างผมจะลงอะไรในโซเชียลต่างๆของ ไอ จี อะไรของผมผมก็อยากจะลงอะไรที่เราเราสบายใจนะสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขครับคือผมเป็นคนที่ถือว่าเปิดเผยอยู่แล้วครับทางน้องเขาก็เป็นคนนอกวงการนะครับก็ไม่ค่อยจะอาจจะไม่ไม่ค่อยชินกับการมีข่าว แต่พอพอมีข่าวแล้วก็จะมีแต่แบบมีญาติพี่น้องมีเพื่อนๆแซวบ้างครับเป็นคนขยันเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆนะครับเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานแล้วก็เป็นคนฉลาด เอ่อหมายความว่าฉลาดในเรื่องของเรื่องของด้านการงานคือมีอะไรที่อย่างอย่างผมทำธุรกิจเหมือนกันเขาก็แนะนำอะไรผมมาเยอะนะครับหลายๆอย่างที่เราก็แบบโอ้เราไม่ทันได้คิดถึงตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นคนเป็นคนน่ารักที่แนะนำสิ่งดีๆมาให้กับเราอะครับ
ตรงนี้เรียกว่าแฟนเต็มปากได้ไหมได้เลยไหมพี่ตอนนี้สำหรับตัวตัวพี่เคลลี่
ไม่ไม่ต้องพูดก็น่าจะเราคอยคอยติดตามใน จะเอาเป็นว่ายังไงดีอะไม่ต้องพูดก็น่าจะ
มองจากภาพ
มองภาพก็น่าจะรู้แล้วครับ
เออเพราะว่าเราก็จะมีช่วงนี้ก็จะมี moment ออกมาเรื่อยๆเนาะสำหรับพี่เองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนมากที่ที่ถ้าพูดถึงลงภาพอะไรใน ไอ จี มันก็เป็นลงในชีวิตไลฟ์สไตล์ของเรานะครับสิ่งที่ เราทำนั้นมีความสุขนอกเหนือจากงานนั่นนะครับ
การันตีได้เลยนะว่าคู่นี้ไปได้ไกลแน่นอนเพราะว่าเคมีลงตัวบวกกับ่
ใช่ ใช
พี่เคลลี่เองเนี่ยเขาอยู่ในวัยที่อยากหาผู้หญิงที่มีความมีหลักมีฐานมั่นคงแล้วก็ดูแลกันได้
ไลฟ์สไตล์เดียวกัน แต่สิ่งที่เห็น่มากเลยนะ
ใช
ชัดเจนเลยนะ จากภาพนี้นะ เขามีความสุข
อ่า จริง
ออร่าของความสุขกับแผ่เยอะมาก จะเป็นภาพแววตาผิวพรรณหรือท่าทางต่างๆเนี่ยรู้เลยว่าพี่เคลลี่มีความสุขมาก
แล้วฉันไปไปดูโปรไฟล์ของพี่พลอยมาเธอเชื่อไหมผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งมาก
ๆโอ้
เป็นผู้หญิงที่พร้อมจะเป็นแบบเป็นแม่ของลูกอ่ะ
เฮ้ย
เขาพูดตรงๆอ่ะ
นี่จะมีลูกเลยเหรอ
เป็นโปรไฟล์แบบโปรไฟล์แบบผู้หญิงที่พร้อมอ่ะพร้อมมากๆอ่ะใครได้ไปก็คือแบบโชคดีอ่ะนะฮะ
อ๋อ ค่ะ งั้นต้องรอดูรอติดตาม
อ่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะฮะหลังจากที่รอดมาหลายซีซั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะป๋าบอยของเราออกมาประกาศติดโควิดเรียบร้อยแล้วค่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกกันเลยนะคะว่าวาเลนไทน์ของฉันในที่สุดก็เกม
ใช่ game on แล้ว
ก็ คือ บอย ปกรณ์ค่ะ ออกมาประกาศว่าติดโควิดนะคะ หลังจากที่เมื่อตอนกลางดึกเนี่ยมีอาการเจ็บคอแล้วก็มีไข้อ่อนๆ ก็เลยตัดสินใจไปตรวจ พี ซี อาร์ ค่ะ สรุปว่าผลเนี่ยเป็นบวก ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาตามมาตรการเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ งานทุกงานเนี่ยที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ค่ะ แต่พี่คนดูคนคลั่งรักอะถึงแม้ตัวเองจะป่วย
คือแม้ว่าจะป่วยก็ตามนะฮะแต่ว่าดอกไม้ก็ยังส่งไปเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนสาวนะฮะ
ใช่
ด้านเฟย์เองอ่ะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีการสัมผัสใกล้ชิดกับบอยนะฮะกับพี่บอยก็ไปตรวจก็ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรนะ
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วพี่รู้ป่ะให้ดอกทานตะวันหนึ่งดอกเนี่ยนะความหมายลึกซึ้งมากเลยนะ
หมายความว่าอะไร ผู้ชายให้ดอกทานตะวันกับผู้หญิงแปลว่า
ฉันรักและซื่อสัตย์ต่อเธอคนเดียว
หรอ
จริงพี่ดอกทานตะวันมันไม่หันไปหาทางอื่นเลยนอกจากดวงอาทิตย์ถูกไหม
ใช
เพ่ราะฉะนั้นมันจะรอวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็หันโน้มไปตามทางแล้วจนตกแล้วแล้วเหี่ยวแล้วรอขึ้นใหม่
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ดีมากแล้วเนี่ยให้แค่หนึ่งดอกเลยนะคือแบบคลั่งรักไม่ไหว
ให้ดอกทานตะวันเลยเหรอ
ใช่ชอบเนาะ
อุ้ยดีใจกับน้องเฟย์ด้วยนะคะอย่างงานนี้แสดงว่าพี่บอย
เออ
confirm แล้วนะฮะอ่ะ
ยังไม่หมด
ไปกันต่อ
มะปรางอลิสา
ค่ะ
คนสวยของเราก็ติดโควิดวันนั้นเราเพิ่งคุยกันใช่ไหมเรื่องของแบบว่าเออความรักว่าวาเลนไทน์นี้อะไรยังไงกับโอมนิธิใช่ไหม
หรอ เออ ใช่
มะปรางก็ติดโควิดเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
คือช่วงนี้โควิดก็กลับมาระบาดอีกรอบแล้วนะ
เยอะมากนะพี่จ้าจ๋าเปิดร้าน
วงการบันเทิงนี่ติดกันแบบแทบจะทุกคนแล้วมั้งเนี้ย
ที่โรงพยาบาลอะ ที่โรงพยาบาลที่
แปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ที่จะเปิดร้านดอกไม้อะ
นะฮะ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นแบบ ทุกวัน
เยอะขึ้นนี่แต่โควิดก็ไม่สามารถดับความรักของผู้หญิงคนนี้ได้นะ
แทนที่แบบจะลดลงอะ หวานมากหวานมากจริงๆค่ะ
ล่าสุดนะควันหลงวาเลนไทน์คุณผู้ชมค่ะนะฮะแม้ว่าหลายๆคนจะมอบพันดอกไม้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แต่พี่อั้มปีนี้บอกได้เลยว่าจัดเต็มจัดใหญ่มากนะฮะ
ใช่
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าซุปตาเบอร์หนึ่งอย่างอั้มพัชราภากับไฮโซพกนะทั้งคู่คบกันมาสี่ปีแล้วนะ สี่ปีแห่งความรักเมื่อวานนี้นะฮะไฮโซพกก็ลงรูปคู่พี่อั้มพร้อมข้อความว่า
ค่ะ
Verify Happy Valentine Why one
เวียด วัน
Where we are one Where are my rose นะฮะ
ค่ะ
สรุปทั้งคู่มีดอกไม้มาเซอร์ไพรส์กันซึ่งดอกไม้ที่อั้มนะฮะให้ไฮโซพกก็สั่งร้านเดียวกับที่ไฮโซพกสั่งให้อั้ม
คือเนี่ยมีการทวงคือแบบว่าเป็นวาเลนไทน์เวียดเวียดคือแบบเป็นเป็นวาเลนไทน์แปลกๆอะไรเงี้ยไหนดอกไม้ของฉัน
นี่แต่เขาบอกว่ามีช็อตหนึ่งทำมาหลายคนฟินคือระดับซุปตาอั้มเนี่ยไม่เคยหอมแก้มใครออกสื่อ เมื่อวานนี้หอมแก้มเลยจ้า
ก็ต้องดูต้องดูดูคลิปนี้ดูคลิปนี้
ไหนดูซิดูซิ คือพี่อั้มเขาไม่ค่อยมีช็อตแบบนี้ออกสื่อนะปกติเขาจะเป็นคนที่แบบว่านิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ว่าอ๋อซื้อมาให้พกเหรอ
ใช่
แล้วคืออะไรอ่ะสั่งให้แล้วให้พกฝากพกไปเอา
เดี๋ยวมันไม่ทันวันนี้คนเขาสั่งดอกไม้กันเยอะ
เออ งงมากเลยอ่ะแอบสั่งให้
ในเมื่อ ในเมื่อร้านเดียวกันแล้วก็เอามามาเลยทีเดียวสิ
ตอนพกไปรับเขาบอกว่าอ๋อคุณอั้มฝากคุณอั้มฝากอีกช่อได้ไหมคะให้เอาไปด้วยงงอะของใคร ได้ค่ะน่ารักค่ะ
ส่วนของเขาเป็นอันนี้
อืม
โอ้หนักมากเลย
อ๋อ โอเค
ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะฝากจ่ายด้วยได้ปะ
ได้ สรุปนี้พกซื้อให้ตัวเองใช่ไหม
กลัวพกไม่มีดอกไม้อ่ะ
โอโอเคโอเค
ไม่อ้วนนะ
โอเคโอเค ทำอะไรอ่ะไม่เอา
ในก็ในใน story อะแหละ ตลก
ด่วนหายอ่ะ
ไม่ใช่
ทำอะไรอ่ะไม่เอา
ในก็ในใน story อะแหละ
อะไรนั่นมันเหม็นไม่ใช่หอม หอมหน่อยหอมหน่อย อืม อืม ปีละหนเนาะ
เลิศมากหอมแก้มกันปีละหนนะแต่ก็ฟินกันเต็มที่โหยดูหน้าจอนี่ไม่ว่า ขนลุกเลยอ่ะ
คือรู้ว่าเนี่ยเป็น เอฟ ซี พี่อั้มนะ
อ๋อ
แล้วคือว่าเห็นอย่างเงี้ยแล้วแบบ เฮ้ยทำไมน่ารักขนาดเนี้ยแล้วพี่พกเป็นคนที่น่ารักจังเลยปีละหนนะแล้วหอมแบบแค่อยู่แถวๆเนี้ย
ดีใจอ่ะ เออ โอ้ยก็ยังดีนะไม่ได้ว่าคือพี่อั้มไม่เคยออกสื่อแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ใช่ใช่เหมือนเขาชอบเล่นเกมเหมือนกันใช่ป่ะพี่
นะฮะอ่ะไปอีกคู่หนึ่ง นะฮะไปอีกคู่กับ
เออ
คู่ของณเดชน์ยายาเมื่อวานนี้ก็แอบไปเซอร์ไพรส์หวานกันที่สวนเบญจสิริ
ทำไมมันข้างหลังมันมืดจังอะ
นี่อีกคนเหมือนจะโทรชวนไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนอีกคนนึงเหมือนแอบมาวิ่งอ่ะ ชุดไม่ได้ชุดชุดไม่คุยกันก่อนเลยเลยไง
ไม่คุยกันก่อน
ชุดมีแบบว่าอาจจะไม่ได้เป็นการเซอร์ไพรส์ไง
เออ
เซอร์ไพรส์ตอนแรกอ่ะยาย่าก็ ยาย่าคงคิดว่าโอ้ feel ดินเนอร์เนาะใต้แสงเทียนเนาะณเดชน์ก็คิดอากะเซอร์ไพรส์ว่าอ่ะเดี๋ยวฉันจะพามาโรแมนติกตรงสวนเบญจสิริ สรุปชุดไปคนละที่เลยนะคะแต่ความน่ารักยังมากกว่าเดิม
มองครึ่งล่างโอเคมองครึ่งบนไม่ได้
แต่ไม่ได้ว่านะณเดชน์นี่เขาเป็นคนที่ใส่เสื้อยืดเหลือเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยเขายังดูดีนะ
เขาเป็นคนเรียบง่าย
โอ
สบายๆคือณเดชน์ไม่ต้องใส่เสื้อก็หล่อแล้วความหล่อที่นี่ความความเป็นธรรมชาติของณเดชน์อ่ะ
้ ใช
มั่นสร้างรอยยิ้มให้กับคนเยอะมาก
แล้วเมื่อวานเนี้ยช็อตที่ทุกคนฟินคือกินพิซซ่าคู่กัน
น่ารักอ่ะ
เอ๊ะ tie-in หรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แหม
แต่ไม่เห็นกล่องนะ
โอ้น่ารักน่ารักมาก
นะฮะ
คุณผู้ชม
คือน่ารักมากคู่นี้บอกได้เลยว่าฉันรอวันแต่ง
โอ้
ฉันรอวันแต่งของณเดชน์ยายาเพราะฉันรู้ว่าคู่นี้ไงก็ได้แต่งอ่าซีนกินพิซซ่ามาแล้วหนึ่ง เอ็นดูยาย่านั่งยองๆอ่ะ
<laughs> ชุดยาย่าสวยมาก
เก้าอี้ไม่มีแล้วหนึ่งเก้าอี้ไม่มีแล้ว
แล้วยาย่าก็สวยมากกินพิซซ่าแบบมือแล้วก็ ดูดิดูยาย่านั่งยองดิ
อ๋อ คือความเป็นคนสวยอะนั่งยองๆยังสวยดูสิ
คือเมื่อกี้แต่พูดถึงแค่ณเดชน์คนเดียวใช่ไหมขอเพิ่มอีกคนหนึ่งยาย่าเป็นคนที่ธรรมชาติน่ารักสดใสคือทำแบบเรียบง่ายก็สวยอ่ะ
ค่ะ จริง คู่นี้เหมาะกันฉันอยากให้แต่งไวที่สุด
คุณผู้ชมคลิปเด็ดเผ็ดมันวันนี้นะคะเป็นผู้ชายคนหนึ่งจะไปให้อาหารปลาแต่ป๊าดเป็นอาหารปลาเองเกือบไปแล้วจะเป็นยังไงไปดูค่ะ
เอาไปให้นก โอ้ยบินเฉียวหงเลย
โอ้ยเอ็นดูจังเลยอ่ะ
นี่ดูแล้ว
อีกนิดเดียวลงน้ำแล้วนะเกือบได้ถูกปลากินแล้วนะอีกนิดเดียวเองอ่ะ
เนี่ย ใช่ แล้วเนี่ยคนดูนะสิบสองล้าน
อ๋อเอ็นดูไงล่ะ
คนคือดูว่าพลาดตรงไหน
คนสงสารนกที่จะโดนล้มทับหรือว่าคนสงสารปลาที่จะได้กินอาหาร
สงสารพี่คนนี้
อ๋อสงสารพี่เขากำลังจะล้ม
คือ
บันไดมันลื่นไง
ใช่เป็นตะไคร่เยอะแล้วก็คือ่ถือถุงปลาหลากสีผู้ชมแล้วไปใส่กางเกงสีขาวด้วย
ใช อืม
เนี่ยเดินปรื๊ดไปเลยแล้วคือโอ้โห
เกือบถลายลงไปในแม่น้ำลำคลองแล้วไหมล่ะ
อีกนิดเดียว
แต่ดูในภาพอากาศดีมากเลยนะคุณผู้ชมดูเป็นแบบโอ้โหแสง
ใช่ แล้วจากกางเกงสีขาวก็เปลี่ยนเป็นกางเกงสีนี้ซะแล้ว
ธรรมชาติดีจังเลยอ่ะ โอ้ นะฮะ
ชุด
ผู้เฒ่าผู้แก่ใครไปให้อาหารปลานะก็ระวังแล้วกันนะฮะถ้าเกิดลงบันไดไปมันเป็นตะไคร่อาจจะตกบันไดได้นะฮะอ่ะไปต่อกับละครคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาล่ะ ค่ะเป็นการ
ช่วงนี้มีละครเรื่องอะไรคะจ๊ะจ๋า
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นละครที่เด็ดมากนะคะเลือดกากี
อยากดูจังเลยอ่ะแค่ฟังชื่อแล้วฉันก็อยากจะเป็นหนึ่งในนักแสดงแล้วว่า
โอ้โหจริงปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> พี่แอนนา
เล่นละครไม่เป็น
คือจะบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจขนาดไหนน่าสนใจตรงที่ว่านี่คือการหวนคืนจอของพี่เอ๊ะ-อิศริยาสายสนั่น
เล่นเองเลยเหรอรอบนี้
ใช่เป็นผู้
พี่เอะไม่ได้เล่นละครเองนานมากแล้วนะ
ใช่เป็นสิบปีแล้วพี่แอนนาและนี่คือเป็นผู้จัดเองเล่นเองแล้วก็เป็นละครพีเรียดที่สุดดราม่านะคะ
ใช่
คุณผู้ชมจะได้ลุ้นละเราได้ทายว่าคนไหนคือเหยื่อ หรือผู้กระทำคนไหนคือคือแบบเป็นคนจัดการอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
บทบาทในเรื่องนี้ของพี่เอ๊ะนะบอกเลยว่าฉีกแนวมากซึ่งแฟนละครพี่เอ๊ะแฟนละครช่องแปดต้องเซอร์ไพรส์
แล้วรอบนี้ไม่ได้ว่านะคะพี่เอ๊ะเนี่ยรับสองหน้าที่เลยทั้งเป็นผู้จัดเองด้วยแล้วเล่นเองด้วยนะฮะงานนี้ดึงเอานักแสดงหลักนะอย่างหยาดทิพย์ราชปาวนะฮะเคลลี่
ใช่ ใช่
ธนะพัฒน์นะพี่เขตมาด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้พี่เขตฐานทัพมาด้วยนะฮะแล้วก็อินดี้อินทัศน์ค่ะซาร่าชัชยานะฮะแล้วโบลิ่งปริศนาอ่ะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์กันหน่อยนะฮะว่าหลังจากเวิร์กช็อปอ่านบทกันเข้มข้นแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
พร้อมแค่ไหนกับเลือดกากีค่ะ
เชิญค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้เจอทีมงานนักแสดงของเลือดกากีนะคะ ก็มาเวิร์กช็อปกันก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าดีใจที่แบบเราได้ฟอร์มทีมนักแสดงแบบนี้พอเห็นหน้านักแสดงแต่ละท่านแล้วก็จินตนาการได้ตามที่บทเขียนมาค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจได้กลับมาร่วมงาน ก็เป็นทีมงานที่คุ้นเคยค่ะ แล้วก็เอ่อเหมือนกับบทเรื่องนี้ก็เหมือนเดิมเนาะดราม่าแน่น ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เตรียมตัวให้พร้อมไว้ค่ะ
ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาร่วมงานกับน้องเอแล้วก็ทางเกียรติรพีอีกครั้งครับก็เป็นการทำงานที่บอกว่าสนุกมากประทับใจมากๆเลยครับกับทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนที่ร่วมงานกันมาแล้วก็หลายๆคนก็เคยร่วมงานกันมาแล้วก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้ไม่ได้เจอแต่ก็จากที่เอบอกนะครับดูแล้วทุกคนมั่นใจเลยนะครับว่า ตั้งใจเต็มที่แล้วก็ฝีมือนี่ไม่แพ้ใครแน่
ค่ะเรื่องราวนะคะมันเกี่ยวกับเอ่อมันเป็นการเชือดเฉือนห้ำหั่นกันของตัวละครที่เขาต่างชนชั้นกัน เรื่องมันเกิดในยุคเอ่อสมัยแบบหลังเลิกทาสนะคะมันก็จะมีเรื่องชนชั้นใช่ไหมคะเสน่ห์ของมันก็คือเอ่อฝั่งที่เป็นที่เราเรียกกันว่าเป็นฝั่งผู้ดีเนาะเขาก็จะไปตราหน้าอีกฝั่งว่าเป็นฝั่งกากี แต่ฝั่งกากีก็สู้ไม่ยอมแพ้เลยเนาะเขาก็จะเรียกร้องอ่ะจะทวงศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมานะคะมันคือการห้ำหั่นกันของคนที่มันต่างชนชั้นกันและสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ที่เอ๊ะมองเห็นเลยที่สำคัญเลยคือมันอาจจะเป็นละครในยุคก่อนแต่ความคิดอะค่ะทัศนคติของตัวละครอะเขามีความคิดแบบคนรุ่นนี้นะคะมันทำให้แบบคือเขาไม่ยอมแพ้อะเขาเกิดมาต่ำจริงแต่เขาจะสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเขามันคือสนุกอะค่ะละครเรื่องเลือดกากีก็เป็นละครจันด่วนเนาะมีคิว on air แล้วนะคะก็พวกเราทุกคนทีมงานนักแสดงก็จะเต็มที่นะคะแล้วก็จะเสิร์ฟความบันเทิงความสนุกสนานให้ทุกคนอย่างเต็มที่แน่นอนติดตามชมได้เร็วๆนี้ทางช่องแปดค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
คือคิว on air ต้องเข้าแล้วหนึ่งก็ดูนักแสดงสิคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณภาพมาก
คุณภาพมากแต่ละคนคือตัวพ่อตัวแม่จากวงการเลยนะ
ใช่ ดูสิ เอ๊ะ หยาดเออพี่เอ๊ะ หยาด พี่เคลลี่ พี่เขต
ใช่พี่เขตนี่ก็ไม่ค่อยเห็นนะ
แล้วคือ ใช่
โอ้ถ้ามาเล่นได้นี่คือเก่งมากเลยอ่ะนะฮะ
แล้วคือเรื่องนี้นะคะผู้ชมพี่เอ๊ะเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้จัด ไม่ใช่เป็นนักแสดงแต่พล็อตเรื่องเองด้วย
งานนี้ดิฉันบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะ
เออ ใช่แล้ว
เผ็ดมันส์บันเทิง